พี่จงไม่เห็นพี่แดงเลยพี่ ออกมาแล้วบอกเออเอาให้ลมร้อนเองได้ไปละ ลมร้อนจะไปอยู่ค่ายบอลมหาชัยนะครับ
เออ
คอยติดตามผลงานได้เลยนะครับ
เอา
ลมร้อนกับปืนกลนะครับลมร้อนกับปืนกลนะครับ
โอ้โห บวก บวกศอกนะครับเมื่อสักครู่นะฮะเอาแล้วศอกมานะครับ
เอา ยกสี่แล้วยกสี่แล้วเอามีอาวุธอะไรใส่กันเลย
ยกที่สี่ ดูว่าครับทางด้านของเสือพันธุ์ได้เอาเสียบด้วยเข่าครับ ไพโรจน์น้อย ก็ลงไปกองอยู่ข้างล่างกับการสมเพียงจับจับแยกนะครับ ยกที่สี่ครับยกนี้นะฮะ ต้องเร็วกว่านั้นนะ นะครับ โอ้โหเหงื่อ โอ้จับ
เอา เร่งหน่อยเร่งหน่อยยกสี่แล้วเร่งหน่อยเร็ว
ครับเจ๊เรียงทีมงาน เพชรรองชูเพชรพนมทองสิทธิ์ เสียโจ้นะครับ ให้เก็บไปอีก สองพัน บาทนะครับ
พี่ตองเอามาวางอีกสองพันพี่ตองมีอยู่แล้วทีมงานศิษย์พนมทอง
ครับ ครับเก็บไปอีก
นะครับ
สองพัน นะครับ
หลวงพี่โจ้หลวงพี่โจ้เอามาวางอีกสองพันครับ เพชรพนมทองศิษย์หลวงพี่โจ้นะครับ เอาเอาเอาเออเอา
โอ้
เอาเร็ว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 เร่งหน่อยเร่งหน่อย
เอาแล้วเชียวอย่างนี้นะ
เอาให้มันมันครับเอาให้มันมัน
แม่ครับ หนูเข้าไปต่อยนะ ดูครับด้านของเสือพันธุ์นะ สู้ครับตั้งไปตั้งแรกเข้าครับตอนนี้นะ ดันเข้าเชือกเอาสกรูถอยหลังมาจับมาเสียบ
เอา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 
เสียบยัดไส้
เอาแล้ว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 
เด้งเข้าขวาครับไพโรจน์น้อย
เออต่อยกันอย่างนี้ดิต่อยออกอาวุธ
เสือพันธุ์เสียบคืนเอาบิดเอาไพโรจน์น้อยลงไปอยู่ข้างล่างนะ
โอ้โห จะมาจะมา
ดูครับ เข้ามาต่อย โดนเสียบเข้าเสียบคืนเสียบไป
เอ้ย เอาเอา
อ้าว อย่างนี้
โอ้โหเรื่องเขาไม่เป็นรองใครในประเทศ
โอ้โหจับได้ครับ จับแล้วโอ้ยเข่าซ้ายนะซ้ายไปสองสามเมตรนะครับเอาแล้ว
เรื่องเขาไม่เป็นรองใครในประเทศเอา เอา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 
ยืนนิ่งไม่ได้ครั้บ
โอ พี่ยา
นิ่งไม่ได้นะครับ ไปนิ่งเจอแล้วครับ
กลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยครับ ผมบอกแล้วมันไม่หลุดนะครับคู่นี้
ม้วนเดียวไม่มีจบแล้วครับ
เอาพี่โจ๊กพี่โจ๊กโอ้
โอ้โห
ห้าช่วงตัวอีกแล้วครับ
ลงไปนอนไหว้ครูแล้วครับ
โอ้ยห้าช่วงตัวเลยครับดูดูดูนักมวยด้วยดูนักมวยด้วย หมอครับหมอ
ข้อพอโดนไปอย่างนี้แดงดวงรักทำหน้าเบื่อโลกเลยนะ
กับต้าจะจากพิยาราคาไปเจ็ดแปดหนึ่งแล้วเมื่อกี้
รายการใหญ่อีกรายการหนึ่งดงบังดอนมดแดงตอนนี้ชมบนเวทีก่อนยกสาม เร็วเลยครับนักมวยครับมันต้องแรงๆแล้วครับ อ่ายกสามแล้วครับ ทำได้ทำเลยครับ
ผู้พิธีการนะครับอภิวัตมาวางไว้แล้วสามหมื่นนะอภิวัต
เออ
ทางแลนด์มาร์คว่าไง
รีบรีบสรุปครับผู้พิธีการครับ
ครับ อภิวัตมาวางแล้วนะ สามหมื่น
เราแจ้งไประบุไปนี่ท่านสามารถวางได้ทุกคู่ค่ะ ยกสาม ตะวันแดงเหล็กเพชร จัดไปเลยหนักๆเลยอย่าช้าอยู่ใหญ่ นี่ห้ายกแต่เอามันๆหน่อย รออะไรอยู่นักมวย
ถ้าเอามันมันนี่ต้อง
เออ
เสียเน่งสอเทพิทักษ์นะ
เออ
เพราะแกปลูกมันเยอะ
เออแต่ตอนนี้นี่บอกนักมวยแล้วตอนนี้นี่
ครับ
ถ้าชกห้ายกนี่บอกเลยว่า กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อยครับ
ให้หนักๆแรงๆไปเลย
ตะวันแดงเหล็กเพชร
วันแดงก็ ยังไม่เดินครับยืนขู่เฉยๆเรียกว่ายืนขู่แบบนี้
คู่ต่อไปก็เพชรแหลมสิงห์กับวลีรัตน์นะครับ
วันลีลักษ์มาเพิ่มอีกสองเป็นสี่แล้ว เอาวลีลักษ์เก่าใหม่เป็นสี่ครับทางเพชรแหลมสิงห์มาเพิ่มอีกสองมีไหมครับเพชรแหลมสิงห์ มีเพิ่มอีกสองพันไหมแจ้งด้วยครับเพชรแหลมสิงห์ ว่าทางวลีลักษ์มีเป็นสี่แล้วเก่าใหม่
เอารับทราบครับ บนเวทีสามพันกับห้ายกครับ นักมวยครับ ตะวันแดง
เออถอดหนักๆแรงๆแบบนี้ชัดเจน
เอาให้สะเทือนเวทีหมอลำเทมวยหน่อยครับ
ครับ
ประวิตรไวยหอมครับนี่ เอฟ หนึ่ง นะวันนี้นะ เอฟ หนึ่ง นี่จะได้รู้ว่าเวทีเขามาตรฐานแข็งแรงขนาดไหน
หนึ่งมาที่นี่
เออจัดหนักๆหน่อย ตะวันแดงเหล็กเพชร
เพชรแหลมสิงห์มีเท่าเดิมนะวลีลักษ์มาเอาไปคืนด้วยครับ มารับคืนด้วยวลีลักษ์ สวัสดีเสียเบนซ์บ้านสวนนะครับน้องเบนซ์กองพล happy birthday ด้วยวันนี้ เสียเบนซ์กองพลสุทธิรังสรรค์
ยกสามผ่านไปเหลือเชิญว่ากันต่อยกสี่ครับ
ผ่านไปสามยก ยกนี้ก็คงจะมีอะไรแรงๆแล้วล่ะครับ ทั้งตะวันแดงแล้วก็เหล็กเพชร
ทำได้ทำเลยครับ ยกสี่แล้วยกสำคัญแล้ว เอาทำได้ทำเลยครับยกสี่แล้วครับ ตะวันแดงเหล็กเพชร จัดให้หนักๆจัดให้ชัดเจน
อ๋อ โชว์ความแข็งแกร่งแล้วจับทุ่มจับเท เงิน แดงตะวันแดงนี่ก็ อย่างตั้งรับหัวซ้ายขาอ้าวเหล็กเพชรมาขยันแล้วยกนี้
ต้องขยันแล้วครับไม่ขยันยกนี้จะไปขยันยกไหนล่ะ
อ่าสามยกสามยกยังดูนิ่งๆมายกนี้มาเร่งมาลุยเลย
อ่า ยกสี่ยกสี่
โอ้โหเร่งมาชุดนี้ชุดเดียวเลยอ่ะพี่จอย อย่างนี้แหละมวยมันต้องอย่างนี้ถึงเร้าใจ
เออ ทำได้ทำเลยผู้บรรยายนี่บอกเลยว่าสร้างสรรค์ให้สนุกเท่านั้น ขอบคุณฟังเสียงต้อนรับด้วยครับเชิญครับทุนอยู่ทางโน้นครับ ทุนการศึกษาอยู่ทางด้านนี้ครับ
เฮ้ยเหล็กเพชรปั้มตีโอ้โหมีดีที่ในนี่เองสามยกยังไม่เห็นเลย เหล็กเพชร ตะวันแดงว่าไง ปล่อยให้เหล็กเพชรเร่งปั้มตีมา ครึ่งค่อนยกแล้ว ไอ้ โอ้โห มาสองชุดแล้วสองชุดใหญ่ๆ ตะวันแดงต้องเร่งมั่งปล่อยให้เหล็กเพชรเร่ง เร่งมาสองชุดตะวันแดงต้องเร่งใส่คืนมั่ง ไอ้
ทำได้ทำเลยครับยกสี่ทั้งคู่ ตะวันแดงเหล็กเพชร ยกที่ห้ายกสุดท้ายค่ะ ตะวันแดงสเก็ตวงไอซิ่งแดงน้ำเงินเหล็กเพชรศิษย์ออสการ์และแล้วอ้าว